ระดับเชฟภัตตาคารมาย่างไส้ให้เนาะนี่เนาะ
เชฟระดับมิชลินเนี่ย
มิชลินกี่ดาวนะ ช่างคอมไปอยู่
มิชลินดาวเดียว
มันไปอยู่มากี่ดาว
กินอิ่มแล้วสินอนอย่างเดียวเลยวะ
เข้าไป
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้
เบิ่งว่าเนี่ย ข้าวหมูย่าง
ไม่ พี่ไม่เข้าใจ
วันหยุดพี่น้อง วันหยุด
เสียอย่างเดียวแม่
บรรยากาศย่างหมูพี่น้อง
แม่นี่เข้าไปถีบอีหลี
ย่างหมูวันพักผ่อน ฝนตกรินพี่น้อง บรรยากาศนี่ต้อง
กินเขาอย่างนี้
ย่างไส้
นี่เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
กับแกล้มครับพี่น้อง โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ ธรรมดา จับเลย
ครับ ลำโพงเพลงอยู่
หน้าตาแต่ละคน แตกหัวไปแล้วเด้พี่น้องนี่ นี่ อันนี้เจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าภาพใหญ่เด้นี่ เจ้าภาพรองครับ โอ้ สบาย
มาเถอะ ก็ร้อยเดียวก็ได้มาแต่อันน้ำเจ้าของก็มา
ระดับแม่นี่ช่างคอม ระดับเชฟภัตตาคารมาย่างไส้ให้เนาะนี่เนาะ
เชฟระดับมิชลินเนี่ย
มิชลินกี่ดาวนะ ช่างคอมไปอยู่
มิชลินดาวเดียว
มันไปอยู่มากี่ดาวนะ
ดาวเดียวก็สุดๆ ละ
อันนี้ไปอยู่ห้องอาหารมาได้เนี่ย บอกว่าอะไรนะ ชีวิตมันไม่มีสีสันก็เลยมาเป็นช่างใช่ไหม
เป็นช่างชอบผู้บ่าว ชอบผู้สาวพยาบาล
เอา นี่แหละ ช่างซ่อมมือหนึ่งโรงพยาบาลได้เนี่ย นี่นะครับ
โอ้
อาหารมานี่พี่น้อง
ไหมไทยครับ ไหมไทย
ไหมไทยกับมีบัดนี้พี่น้อง
เสียอย่างเดียวลูกพี่เอาลำโพงลง เมื่อกี้ไปส่งในรถลูกพี่อีกรอบดิ
เมื่อกี้เอ็มบอกให้ผลิตมันมาก่อน
แต่ถ้าให้มาใกล้ๆ ถึงบ้านก็ได้ เออ มาได้ อย่าให้ไหนกินหรอก กินกินครับเนี่ย
หมูหยังก็ยังหยาบกระดอเดียว
หมูบ่หยาบดิ แต่ว่าเขียงมันเฮ็ดให้พื้นที่มันหน่อยพี่น้อง พื้นที่หมูมันหน่อย ข้อหมูก็ดังหมูนี่
ยังวะ
เขาตั๋วขายแล้วเนาะ ดังดี สามชั้นนี่มัน
หัวสำรอง
เอา ใช่ ไปทางอื่นนั่งก็ได้
รถพกความ
สิปรุง สิปรุง เอาใส่ไปเฮา ใส่
เผ็ดบ่ เผ็ดก็เอาไป
มักเผ็ดบ่ มักเผ็ดบ่
จักแล้ว เอาละเด้อเจ้าละ
เออ นี่ เอาเครื่องน้ำจิ้มหมูเนาะ
เอาไป
เฮ้ย นะ ดี ฮะ มีแต่ของแซ่บ มีใส่หลายแซ่บหลายว่ะ ใส่จักเครื่องถุงได้ตัว
ใส่ไปหัวรถเลย เห็นได้
เออ มันก็บ่ลง มันก็ลงไปหยัง เข้มบ่นี่
บ่ได้ เอา ปิดไปอีก
เอาบักนาวใส่แหน่ นี่เข้ม
บ่เป็นหยัง
แจ่วกับลูกทุ่ง อันนี้ลูกแจ่ว
ต้องมีสเต็ปด้วยวะ
บักนาวมันพอว่าบักนาว
โพ่นต้นนั้นบ่อึด ไอ้พ่อวัดรถ
พริกหอมบ่มีอย่างนี้ละ
โอ้ ก็ขี้แข็งแท้
เอา เดี๋ยว
เอ๊ะ เปาะอะไร
กินอิ่มแล้วสินอนอย่างเดียวแล้ว
ขี้เกียจ
บ่จ้า
ได้หลายโพดจ้า มันเกินนัว มันเป็น
ข่อยก็ว่าแค่นั้น
บ่ มันเลย
กรอบเลยพี่น้องนี่ ย่างใส่
ดี
ชุดนี้
เอ้ย น้ำแข็งเขาเอาเปิดเอาอยู่ในหันถ้าน้ำแข็งอะ
โอเค ต้มไก่ ต้มไก่ยัดขา
เหลือแต่ตีละ
ตำบักหุ่งนี่ก็สิ เดี๋ยวแล้วก็บักพริก
ตาย
เออ ว่ะ เอา เอา